ได้ครับได้ครับได้ครับ
เขาเรียกว่าทำแรม
ไปด้วยกัน
ทำแรมข้ามข้ามไปตัวฟุตบาททางเท้าทาง
เขาอ่ะจะต้องมาเปิดทางข้างล่างเนี่ยค่ะ แล้วก็ไล่ทำขึ้นข้างบน
มีมีคนอยู่ในลิฟต์ไหม ก็เนี่ยครับที่ที่ดังอยู่ครับผมเครื่องสำรองไฟแต่ว่า
ถ้าเกิดเขาเปิดอยู่แล้วไฟมันดับขึ้นมา
ก็
ได้อะไรเงี้ย ทางนี้เขาก็ต้องเปิดทางใหม่ ทีนี้ไอไอตรงนี้ค่ะเขาก็เลย
ใช้งานได้เพราะสว
ก็ตอนนี้
มีการ ทำงานกันส่งกันเป็นทอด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 ขึ้นมา
ใช้ได้ปกติแรงดันก็เหมือนปกติครับผม
ปกติแล้วหนูไปชักขึ้นไปทนไปทนไปทนเรื่อยๆทั้งหมดกับสี่กิโล
หมอกำลังจะมา
มันยังมันยังไม่ใช่มันมันทำสีเนี้ยแต่
เหม็น ชื่อ
ท่านพร
พรพจน์
แผ่นอะไรเนี่ยแผ่นขึ้นมาแล้วก็
ไม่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 